สวัสดีสกลนครเด้อจ้า มาฮอดสกลนครเฮากับบ่พลาดที่สิมาขอพรกับพญาเต่า
บ่าวไข่เพื่อผูกแขนมหามงคลพร้อมเนาะ
อ่า
งอยค่ะทุกคน
สายบุญสายศรัทธา
ขอให้ทุกคนขอพรไปนำกันเด้อขอให้ถูกลอตเตอรี่ถูกเลขเด้อทุกคนเฮงๆ
ขึ้นมาเจิมพร้อม
แมน
รวยๆทุกคนเด้อ
อันนี้อยู่ที่อำเภอเต่างอยนะครับจังหวัดสกลนครขอพรไว้ด้วยกันนะ
เจิมลงทองนะครับในมือ
ผู้ใดเคยมาเนี่ยอำเภอเต่างอย
เฮานึกถึงเพลงอันนี้เลยเธอสาวเต่างอยรอคอยอ้ายเต่างอยรอคอยอ้ายเต่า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 
เออ <laughs>
เต่างอย
เออไปเดี๋ยวไปไหว้พระกัน นี่ครับมากราบ
อนุโมทนาสาธุเด้อ
สักการะไปด้วยกันนะทุกคนนะ ใครไม่ได้มาไม่เป็นไร
เกิดปลาแล้วผู้เด้
ขอพรไปด้วยกัน
อสะผู้ใดสะด้านหลังเงินกระบอยมด
ซอยแม่ในเด้อลูกเด้อซอยแม่จับเลขแน่ลูก
หินกระบอยมดกระแก้วกระบอดกระบอยมีไปใส่ของมีแต่
ซอยแม่จับเลข จับแม่
<laughs> สิ
แนวนั้น
เคลียร์
จำได้เท่าไหร่เอ้า
เคลียร์ให้แม่แน่ลูกเคลียร์เบิ้งลูกเคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งเค
ถึงบารมีองค์ปู่
<laughs>
ลียร์ลูกเคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งลูก
เอาอนุโมทนาสาธุกับพี่น้องมาไหว้พญาเต่างอยในช่วงรอบค่ำ
เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง มาเคลียร์
เอาลองจับเบิ้ง
เอาใส่ขึ้นมาเลยใจใส่ขึ้นมาเลย
ว่าสิถือเลขบ่ถ้าแบบดูดวงห้าเบิ้งถ้าแบบดูราศีห้าเบิ้งสิถือบ่งวดนี้
เสียงให้แน่จังหน่อยเวลาอาจารย์อธิษฐานต่อปู่เนาะ
เอามาที่ถึงแมวตกกัน <laughs> เหมียว แมว แมว
สี่เธอสี่
ไดซี่เหรอวะ
สี่สี่สาม
เฮ้ย เอาสามตัวเลยเหรอ
เออเอาสามตัวเลยสี่สามหนึ่ง
โอ้สี่สามแล้วก็หนึ่ง
สาธุองค์พญาเต่างอยถึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในเด้อ
<laughs> แมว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  โอ้ยคุยเก่งมากเลยไอ้ตัวใดเนาะ
เลขหก
<laughs>
มันคือติดทนได้สามสี่
มัน มันอยู่เป็นนะเนี่ยตัวเนี้ย แสดงว่าเด็กกินดีอยู่ดีอยู่นี่คนหนุ่ม
ไปบ้าง
ใครมาที่สกลนครนะ
เคลียร์เบิ้งลูกเคลียร์เบิ้ง
อ๋อ อ๋อ
เคลียร์ให้แน่เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งหล่าเคลียร์เลขให้แน่
<laughs>
เคลียร์เลขให้แน่แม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 ่เคลียร์เบิ้ง
เอาตัวสีเคียนลูกเด้
เคลียร์เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง
<laughs>
เขาว่ามันสีเคลียร์บ่เธอเอาเคลียร์เบิ้ง
<laughs> ล่าสุดให้แมวเขี่ยเลขกันแล้ว
แม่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 อันคอยเรียกคน
<laughs>
เอาเคลียร์ให้แน่เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นี่เด้
ลบนี่เลขยังนี่แปด
เลขแปด
เอาอีกเอาอีกเอาอีกตัวนึงเอาอีกตัวนึง
<laughs>
เคลียร์ยังเคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งเอาเคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง
<laughs> เอ้ยไหนลูกเยอะลูกเยอะเออลูกเยอะเออเออเนี่ยเนี่ย
ตัวไหน แปดสามถ้าพอถือถ้าพอถือเด็ด
<laughs> เฮ้ยได้อีอย่างนี้เขาเขียนเองเนี่ยลูกเนี้ย
เฮ้ยตัวนี้อีดีบอกสาม
สาม <laughs>
สามยังเคลียร์สู้หน่วยเอาสามศูนย์
มันหลายตัวแท้
มันคือเอาเอาสู้หน่วยแถเอามามามาเอาตั้งใจตั้งใจลูกตั้งใจอะอยู่นี่อย่าสีเสียซื้อใดแมวอยู่พญาเต่างอยนี่ต้องเคลียร์
<laughs>
เคลียร์เบิ้ง
เหลียวเลย <laughs> มันอยู่เป็นมากเลยนะตัวเนี้ยใครมาที่พเอ้ยนี่มีอีกตัวหนึ่งแล้วดาว
เอ้า ตัวนี้คือสูงยาวแท้
<laughs>
ตัวนี้สูง
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวนี้สูงคือจะจอยแท้ละตัวนี้
เออ
อ๋อ
อ๋อพี่น้องกัน
เพิ่นฮักกัน
เพื่อนทักกัน เออเขารักกันนี่ <laughs>
ตัวนี้จอยผันตัวนี้คืออ้วนค่ะ
เออนี่นะครับรอบๆพญาเต่างอยก็จะมีรูปเต่าเต็มเลยนะมีใครเคยมาบวกหนึ่งมาหน่อย
อนุโมทนาสาธุนำพี่น้องมาจากจังหาร
ใครมาที่สกลนครนะคะทุกคนเรามาขอพรกับพญาเต่างอยได้เด้อค่ะทุกคนแล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะรอบหน้าอยากให้เราไปจังหวัดอะไรคอมเมนต์แนะนำที่เที่ยวที่กินมาได้เลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เฮงๆรวยๆบ๊ายบายจ้า
อ่า